กระเป๋าสะพายนะครับเอาไว้ด้านหลังก่อนนะครับยกเว้นจีวรหลวงตานะครับกระเป๋าสะพายนะครับนะ กระเป๋าสะพายไว้ด้านหลังก่อนนะครับยกเว้นจีวรหลวงตานะครับ
ก็ มีหลวงตาบุญชื่น มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาด แล้วก็สามเณรนะฮะ อีก2รูปรวมทั้งสิ้น4รูปนะครับ พระสงฆ์2สามเณร2ออกรับบิณฑบาตนะฮะของเช้าวันนี้ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณวัดโพนสว่างนะครับตำบลล่องจิตอำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ฝนตกกัน นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็หยุดตกแล้ว
ต่อเลยครับมาต่อเลยครับรอบสอง
แล้วคนนี่มาต่อเนื่องนะฮะ เดินทางกันมาต่อเนื่องเลยนะครับ ก็จัดแถวให้นะครับวน นะครับวนกันใครที่ใส่แล้วก็ให้ลุกออกแล้วก็ให้คนที่มาใหม่เนี่ยมานั่งรอนะครับ โอ้มากันเต็มเลยนะฮะ
บหันเนาะยาย ยืนเลยครับยืนรอครับ หมดไหน มาสายบ่
น้ำมันไม่ไหลอาบน้ำช้า สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะครับ แหมยามเช้าวันนี้ต้องบอกว่าอากาศดีมากๆเนื่องจากฟ้าครึ้มนะครับแล้วก็ ฝนตกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ เมื่อคืนนี้ก็ตกแต่ว่าตอนนี้นี่ไม่ตกนะฮะ
นี่คือรอบสองนะครับ รอบสอง ท่านรับบาตรไปแล้วนะครับเรามาที่หลัง หลายๆคนนะครับก็เลย เรียงแถวอีกครับเรียงแถวใหม่นะครับ
โอ้นี่เต็มแล้ว1คันนะฮะ เดี๋ยวก็จะนำไปคัดแยกนะฮะตรงนี้ มาอีกแล้วนะฮะ